กัมพูชากำลังเดือด แรงงานลุก โรงงานไหม้ ใครกันแน่ที่กำลังเล่นกับไฟ กัมพูชาในช่วงต้นปีพุทธศักราช 2569 ไม่ใช่ข่าวเล็ก ไม่ใช่เหตุบังเอิญ และไม่ใช่เพียงการประท้วงธรรมดา แต่นี่คือสัญญาณอันตรายของประเทศที่ความโกรธกำลังล้นทะลัก แรงงานลุกขึ้น ถนนถูกปิด โรงงานถูกเผา คำถามสำคัญคือ นี่คืออุบัติเหตุเฉพาะจุด หรือคือผลลัพธ์ของความกดดันที่สะสมมานาน และที่น่ากลัวที่สุดคือ มีใครบางคนกำลังใช้ไฟเหล่านี้เพื่อประโยชน์ของตัวเองหรือไม่ หลายคนอาจคิดว่า อ๋อ ก็แค่เรื่องค่าแรง เรื่องปากท้อง เรื่องเดิมๆ แต่ความจริงไม่ใช่เช่นนั้น เพราะนี่คือเรื่องของศักดิ์ศรี มีรายงานว่าแรงงานกัมพูชาจำนวนมาก ถูกดูถูก ถูกเหยียด ถูกเรียกว่าโง่ ถูกเรียกว่าจน โดยเฉพาะจากนายจ้างบางกลุ่มที่เข้ามาแสวงหากำไร แต่ไม่เคยให้เกียรติผู้คนในประเทศนี้เลย ลองคิดดู คุณทำงานวันละ 10-12 ชั่วโมง ค่าแรงต่ำ สวัสดิการแทบไม่มี แล้วยังต้องถูกดูถูกซ้ำแล้วซ้ำเล่า หากเป็นคุณ คุณจะทนได้แค่ไหน แรงงานจำนวนมากพูดตรงกันว่า สิ่งที่รับไม่ได้ที่สุด ไม่ใช่เงิน แต่คือการถูกเหยียบหัวในบ้านของตัวเอง วิกฤตแรงงานชาตินิยมและทุนต่างชาติ คือภาพสะท้อนความปั่นป่วนเชิงโครงสร้างของกัมพูชาในช่วงต้นปีพุทธศักราช 2569 สถานการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าว ไม่ใช่เหตุการณ์เฉพาะจุด ไม่ใช่อุบัติเหตุทางสังคมที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ หากแต่เป็นผลลัพธ์ของแรงกดทับเชิงโครงสร้างที่สะสมมาอย่างยาวนาน ทั้งในมิติแรงงาน เศรษฐกิจ การเมือง และอัตลักษณ์ของชาติ เมื่อแรงกดดันเหล่านี้ถูกสะสมทับซ้อนกันเป็นเวลานาน เพียงมีชนวนเล็กน้อยก็เพียงพอที่จะจุดประกาย ให้ความขัดแย้งปะทุขึ้นในระดับที่ยากต่อการควบคุม และลุกลามเกินกว่าที่รัฐจะจัดการได้ด้วยมาตรการปกติ ความขัดแย้งเชิงศักดิ์ศรีจึงกลายเป็นหัวใจสำคัญของสถานการณ์นี้ เพราะแรงงานกัมพูชาไม่ได้ลุกขึ้นต่อสู้เพียงเพื่อค่าแรงหรือผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ หากแต่กำลังต่อสู้เพื่อยืนยันความเป็นมนุษย์และศักดิ์ศรีของตนเอง แก่นแท้ของความขัดแย้งระหว่างแรงงานกัมพูชากับนายทุนต่างชาติ โดยเฉพาะนายทุนชาวจีน มิได้จำกัดอยู่ที่เรื่องสภาพการจ้างงานเพียงอย่างเดียว แต่ลึกลงไปถึงการถูกลดทอนคุณค่าในฐานะมนุษย์ และพลเมืองของชาติ รายงานเกี่ยวกับการใช้ถ้อยคำดูหมิ่นแรงงาน เช่นการกล่าวหาว่าแรงงานกัมพูชาโง่ หรือยากจน ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเพียงคำพูดหยาบคายทั่วไป หากแต่ถูกตีความว่าเป็นการเหยียด และการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของทั้งปัจเจกบุคคลและประเทศชาติ การดูหมิ่นเช่นนี้เกิดขึ้นในบริบทที่แรงงานจำนวนมากรู้สึกว่าตนเองเป็นเพียงฟันเฟืองราคาถูกในระบบการผลิตที่ถูกควบคุมโดยทุนต่างชาติ ต้องทำงานหนัก ค่าแรงต่ำ สวัสดิการจำกัด และแทบไม่มีอำนาจต่อรองใดๆ เมื่อศักดิ์ศรีถูกเหยียบย่ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความโกรธจึงไม่ถูกกดทับไว้ในระดับปัจเจกอีกต่อไป แต่แปรสภาพเป็นพลังร่วมของมวลชน ที่พร้อมจะแสดงออกผ่านการรวมตัว การปิดถนน และการท้าทายอำนาจรัฐอย่างเปิดเผย วันที่ 7 มกราคม คือวันแห่งชัยชนะของกัมพูชา วันที่ประเทศนี้หลุดพ้นจากเงามืดอันยาวนานของเขมรแดง วันที่ความตายหมู่ การทรมาน การล้างสมอง และการทำลายล้างมนุษยชาติสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการ แต่วันดังกล่าวไม่เคยเป็นเพียงวันหยุดตามปฏิทิน หากคือวันแห่งบาดแผลลึกในจิตวิญญาณของชาติ นี่คือวันแห่งความทรงจำที่ยังไม่เคยเลือนหาย วันที่ผู้รอดชีวิตยังจดจำเสียงปืน ค่ายแรงงาน และหลุมศพหมู่ วันที่หลายครอบครัวสูญเสียพ่อแม่พี่น้องและลูกหลาน บางครอบครัวถูกทำลายจนแทบไม่เหลือร่องรอยของอดีต และบางครอบครัวก็เกือบไม่รอดชีวิตจากความโหดร้ายที่เกินกว่ามนุษย์จะพึงกระทำต่อกัน ในบริบทของสังคมกัมพูชา วันที่ 7 มกราคม จึงไม่ใช่สัญลักษณ์ของชัยชนะเพียงอย่างเดียว หากเป็นเครื่องเตือนใจถึงราคาที่ประเทศต้องจ่าย เพื่อแลกกับการมีอยู่ของรัฐและประชาชนในวันนี้ แต่ในปีนี้วันสำคัญเช่นนี้กลับถูกลดทอนความหมายลงอย่างน่าเจ็บปวด แรงงานจำนวนมากถูกสั่งให้ทำงานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ราวกับว่าวันแห่งการปลดปล่อยชาติเป็นเพียงวันธรรมดาวันหนึ่งที่ไม่มีคุณค่าทางความทรงจำ ไม่มีน้ำหนักทางประวัติศาสตร์ และไม่สมควรได้รับการยอมรับในระดับสังคมและเศรษฐกิจ ยิ่งไปกว่านั้นในบางสถานประกอบการ กลับมีการพูดจาดูแคลนวันสำคัญนี้อย่างเปิดเผย เป็นการดูถูกไม่เพียงแรงงาน แต่ดูถูกความทรงจำร่วมของผู้คนทั้งชาติ ราวกับว่าวันแห่งการสูญเสียและการฟื้นคืนชีวิตของประเทศ ไม่มีความหมายใดเลยในสายตาของผู้มีอำนาจทางเศรษฐกิจ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องไม่ให้หยุดงาน แต่มันคือการสื่อสารอย่างเย็นชาว่าประวัติศาสตร์ของคุณ ความเจ็บปวดของคุณ และการสูญเสียของบรรพบุรุษคุณ ไม่มีค่าในสายตาของระบบที่ให้ความสำคัญกับกำไรเหนือมนุษย์ และตรงจุดนี้เอง ความไม่พอใจที่ถูกกดทับมานาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าแรงต่ำ ชั่วโมงการทำงานยาวนาน หรือการถูกปฏิบัติอย่างไร้ศักดิ์ศรี ก็เริ่มเปลี่ยนสภาพจากความอดทนเงียบงัน กลายเป็นความโกรธที่พร้อมปะทุ แรงงานกว่า 2,000 คนจึงไม่ได้ออกมาเพื่อเดินขบวนเชิงสัญลักษณ์ หรือเพื่อยื่นหนังสือร้องเรียนตามกระบวนการปกติ แต่เลือกใช้มาตรการที่รุนแรงและชัดเจนกว่า พวกเขาปิดถนนหลวงหมายเลข 3 ถนนสายหลักที่เปรียบเสมือนเส้นเลือดเศรษฐกิจของกัมพูชา ถนนที่เชื่อมต่อการค้า การขนส่งสินค้าโรงงานอุตสาหกรรม และรายได้ของประเทศเข้าด้วยกัน การปิดถนนสายนี้ไม่ใช่การกระทำโดยไร้ความหมาย หากเป็นการคำนวณเชิงสัญลักษณ์ และเชิงโครงสร้าง เพื่อทำให้รัฐ นายทุนและสังคมทั้งประเทศ รับรู้ว่าความโกรธของแรงงานได้ก้าวข้ามจุดที่สามารถมองข้ามได้แล้ว นี่คือการส่งสารอย่างไม่อ้อมค้อม พวกเขาไม่ได้ขอความเมตตา ไม่ได้วิงวอนให้เห็นใจ แต่กำลังบังคับให้รัฐต้องฟัง ด้วยภาษาของความเสียหายทางเศรษฐกิจ เมื่อถนนถูกปิด รถต้องหยุด การขนส่งหยุดชะงัก ห่วงโซ่อุปทานสะดุด และแรงสั่นสะเทือนทางเศรษฐกิจก็แผ่กระจายออกไปในทันที และในที่สุด ทั้งประเทศก็เริ่มรู้สึกได้ว่า เรื่องนี้ไม่ธรรมดาอีกต่อไปแล้ว เพราะมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่แรงงานกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่เริ่มกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐโดยรวม คืนวันที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2569 เหตุการณ์ที่ตอกย้ำความตึงเครียดก็เกิดขึ้น โรงงานขนาดใหญ่ในเมืองบาเวต จังหวัดสวายเรียง ถูกไฟไหม้จนวอดทั้งหลัง เปลวไฟลุกโชนท่ามกลางความมืด และความหวาดหวั่นของผู้คนในพื้นที่ เจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังฉุกเฉินเข้าควบคุมสถานการณ์ ท่ามกลางความสับสน ข่าวลือ และความหวั่นเกรงว่าเหตุการณ์จะลุกลามบานปลาย แม้ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนว่า ใครเป็นผู้จุดไฟ หรือเหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับการประท้วงหรือไม่ แต่ในบรรยากาศเช่นนั้น ใครจะเชื่อว่านี่เป็นเพียงเรื่องบังเอิญ เมื่อไฟลุกไหม้ขึ้น เพียงหนึ่งวันหลังการปิดถนนหลวง ในช่วงเวลาที่อารมณ์ของสังคมกำลังเดือดพล่านถึงขีดสุด ไฟครั้งนี้จึงไม่ได้เผาแค่โรงงาน ไม่ได้เผาเพียงอาคารและเครื่องจักร แต่มันเผาความเชื่อมั่นของนักลงทุน ของประชาชน และของทั้งประเทศ พร้อมกันไปในคราวเดียว ท่ามกลางความเดือดของสถานการณ์ทั้งประเทศ สมเด็จฮุนเซนขึ้นเวทีกล่าวสุนทรพจน์ในวันแห่งชัยชนะ เวทีซึ่งในเชิงสัญลักษณ์ควรเป็นพื้นที่แห่งความทรงจำร่วม และการเยียวยาบาดแผลทางประวัติศาสตร์ กลับถูกใช้เป็นพื้นที่ทางการเมืองที่อัดแน่นไปด้วยถ้อยคำหนักแน่น เต็มไปด้วยการย้ำเรื่องศักดิ์ศรีของชาติ ความทรงจำแห่งความสูญเสีย การมีอยู่ของศัตรู และการตอกย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่ากัมพูชาเคยถูกดูหมิ่น ถูกเหยียดหยาม และถูกกดทับจากภายนอกอย่างไรในอดีต ถ้อยคำเหล่านี้ไม่ได้ลอยอยู่ในสุญญากาศ หากแต่ถูกกล่าวขึ้นในห้วงเวลาที่แรงงานกำลังเดือดดาล ถนนถูกปิด โรงงานถูกเผา และความไม่พอใจของผู้คนกำลังท่วมท้น การพาดพิงถึงประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งในประเด็นดินแดน และอธิปไตย จึงไม่ใช่เพียงการรำลึกประวัติศาสตร์ แต่เป็นการเลือกหยิบอารมณ์ร่วมของชาติขึ้นมาใช้อย่างจงใจ เมื่อผู้นำรัฐย้ำภาพของการถูกคุกคามจากภายนอก ภาพของศัตรูที่เคยกดขี่ และความจำเป็นในการปกป้องศักดิ์ศรีของประเทศ คำถามที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือ นี่คือความพยายามปลอบประโลมจิตใจประชาชน หรือคือการเบี่ยงเบนความโกรธของสังคม จากปัญหาเชิงโครงสร้างภายในประเทศ ไปสู่เป้าหมายภายนอกที่จับต้องได้ง่ายกว่า เมื่อกระแสชาตินิยมถูกปลุกขึ้นมาอย่างร้อนแรง ความโกรธของแรงงาน ซึ่งเดิมพุ่งเป้าไปที่นายจ้าง สภาพการทำงาน และความอยุติธรรมในชีวิตประจำวัน อาจถูกยกระดับให้กลายเป็นความโกรธในนามของชาติ และในจุดนี้เอง ความไม่พอใจที่ควรถูกจัดการด้วยนโยบายแรงงาน และการปฏิรูปเชิงโครงสร้าง อาจหลุดออกจากกรอบการเจรจาและลุกลามเกินกว่ารั้วโรงงาน ประวัติศาสตร์ในหลายประเทศสอนเราอย่างชัดเจนว่า การเมืองที่เลือกเล่นกับอารมณ์ของผู้คน โดยเฉพาะอารมณ์โกรธ ความคับแค้น และความรู้สึกถูกเหยียดหยาม มักนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ควบคุมได้ยาก เพราะเมื่ออารมณ์ถูกปลุกขึ้นแล้ว มันไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังคำสั่งของผู้ปลุกอีกต่อไป ในขณะเดียวกัน หากมองจากสายตาของนักลงทุน ไม่มีพื้นที่สำหรับอารมณ์ ไม่มีความเข้าใจในบาดแผลทางประวัติศาสตร์ และไม่มีความอดทนต่อความไม่แน่นอนทางการเมือง สิ่งเดียวที่นักลงทุนมองหา คือเสถียรภาพ ความสามารถในการคาดการณ์ และความปลอดภัยของทรัพย์สิน เมื่อถนนถูกปิด การขนส่งหยุดชะงัก เมื่อโรงงานถูกเผา สัญญาณความเสี่ยงถูกส่งออกไปทันที และเมื่อกฎหมายดูเหมือนจะไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเด็ดขาด ภาพของประเทศในสายตาทุนต่างชาติ ก็เริ่มสั่นคลอนอย่างรุนแรง ในบริบทเช่นนี้คำว่าต้นทุนต่ำ ซึ่งเคยเป็นจุดขายสำคัญของกัมพูชา เริ่มหมดความหมายลงอย่างรวดเร็ว และถูกแทนที่ด้วยคำว่าความปลอดภัย เพราะสำหรับนักลงทุน ค่าแรงที่ถูกกว่าไม่อาจชดเชยความเสี่ยงของการหยุดการผลิต การทำลายทรัพย์สิน หรือความไม่แน่นอนทางการเมืองได้ นักลงทุนบางรายจึงเริ่มคิดอย่างจริงจัง ถึงความเป็นไปได้ในการย้ายฐานการผลิต ไม่ใช่เพราะไม่ต้องการแรงงานกัมพูชา แต่เพราะไม่มั่นใจในเสถียรภาพของระบบโดยรวม และหากวันหนึ่งเงินทุนไหลออกจริง ผลกระทบจะไม่ได้ตกอยู่กับนายทุนเป็นลำดับแรก แต่จะตกกระทบต่อแรงงานจำนวนมหาศาล ที่พึ่งพาค่าแรงเพียงเล็กน้อยเพื่อความอยู่รอด วันนี้ไฟในโรงงานอาจดับลงแล้ว แต่ไฟแห่งความโกรธ ความคับแค้น และความรู้สึกไม่เป็นธรรม ยังไม่ดับตามไปด้วย กัมพูชากำลังยืนอยู่ต่อหน้าคำถามเชิงโครงสร้างที่ใหญ่กว่าวิกฤตเฉพาะหน้า การพัฒนาในนามของการเติบโตทางเศรษฐกิจ ควรต้องแลกกับศักดิ์ศรีของประชาชนหรือไม่ แรงงานควรถูกมองเป็นเพียงต้นทุนที่ลดได้ หรือควรถูกมองในฐานะมนุษย์ที่มีศักดิ์ศรี ความรู้สึก และเสียงที่ควรถูกรับฟัง และคำถามสุดท้าย คำถามที่น่ากลัวที่สุด ใครกันแน่ที่กำลังเล่นกับไฟ ในประเทศที่ความเดือดกำลังสะสมมากขึ้นทุกวัน